นี่นะคะก็จะเป็นไข่เจียวจากแป้งถั่วลูกไก่ ถั่วลูกไก่มีฤทธิ์เย็นโปรตีนสูงมากนะคะ สำหรับคนที่ทานมังสวิรัติหรือว่าทานเจนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไข่ อ่า เอาแป้งถั่วลูกไก่เนี่ยมาผสมน้ำนิดหน่อย พอให้หนืดกลางๆนะคะ มาทำเป็น เนี่ย ไข่เจียวมังสวิรัติชืบค่ะค่ะค่ะ กลับด้านนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ หนึ่งช้อนชา หรือครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ ตามปริมาณแป้งที่เราใช้นะคะ นี่ ไข่เจียว ปรุงเกลือนะคะ ปรุงแค่ดอกเกลือ หรือจะใส่น้ำตาลนิดหน่อยก็ได้ ไม่เน้นปรุงแต่งรสชาติเยอะนะคะ ง่ายๆค่ะ เมนูนี้ ไข่เจียว มังสวิรัติ ไข่เจียวจากแป้งถั่วลูกไก่